โอ้โห ระหว่างที่ทำอาหารไปนะคะ แก๊สหมดจ้า แก๊สมาส่งแล้ว เป็นพนักงานส่งแก๊สด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ เออ เอ้า มันทำไมมีสองถังอะนี่ เอา <laughs> เรื่องราวมันเป็นยังไงคะ ทำไมถังแก๊สมาส่งสองล้านเลยคะ โหดูดูเขายกนะคะ หนึ่งสองโอ้โหสมแล้วค่ะ ที่เป็นเถ้าแก่ร้านแก๊สนะคะ ยกยังกับนุ่นเลย
ในกระเป๋านึงเงินทั้งนั้นเลยนะ
เม็ดมันนะ กินเสร็จเม็ดมันนะหวานหวานแถวๆนี้เลยนะ หวาน
บอกแล้วว่าเอมาเร็ว
ร้อยหนา
ไปเลยครับพี่เอครับทำกับข้าวค้างอยู่เนี่ย
ไม่เน่าเลย
เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เก็บเก็บเก็บให้เป็นลูกเป็นรอยแล้ว ที่เราไปไหน รอเดี๋ยวผมจะไป บางทีผมรู้
โอ้ ลูกค้ามาแล้ว
มากับข้าวยังไม่เสร็จ
ตาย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 ลูกค้ามาแล้วหิวมาด้วยค่ะ
หมดแรงมาแล้ว
ลูกค้าหมดแรง โอ้น้ำไหลไฟสว่างนะคะ แก๊สมาแล้วค่ะ ตอนนี้ขี้เหล็กของเราก็ปั้นได้หนึ่งกำมือนะคะ ขมไหมจ๊ะแม่ครัวชิมนะคะ
ไม่ขมค่ะจืด
จืดเห็นไหม ขี้เหล็กบ้านนี้ไม่ไม่ขมนะจ๊ะ เอาละค่ะ เราได้น้ำใบยะนางแล้วนะคะ ติดเตาเลย ใครมานะไปดูซิ หมีเห่าอะไร
เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ของเราไอ้คันของไอ้ปากดีกว่า เอารถลุงเนี่ย อ้าว
สวัสดี
แล้วไม่ใช่รถ อันนี้มันรถลุงนี่ว้า
อ้าว
ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับโอ้ยหลานมา
ยังไม่ลินลูกยังไม่ลินยังไม่ลินยังไม่ลิน
ลงแล้วสวัสดีค่ะ
ยังไม่ลินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เชิญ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 
อืมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อาจารย์อาจารย์ลงรถปั๊บอ่าไปเอาแหเลยนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์อุ้ยแม่ทิพย์สวัสดีค่ะ
อ่าไปเอาแหเลยนะ
สวัสดีค่ะแม่ทิพย์
สวัสดีด้วยด้วยสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
เอ่อมาจากช่องไหนครับมาจากช่องไหนครับ
คุณแคน Channel
ฮะ
คุณแคน Channel
ฮะ
โอละนอแบนครับ
โอละนอแบนครับ
โอลนอแบน <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้มาจากช่องโอละนอแบนครับ ฝากติดตามหน่อยฝากติดตาม
ฝนตกนะ
เออฝนตกโอ
เอ้
้
ยฝนลงเม็ดแล้วมากันหมดเลยพลอยใสสวัสดีจ้า
ย ฝนตกสวัสดีครับอาจารย์ เอาพ่อใหญ่แหวง เอาแหแหแห
อาจารย์ ซอนอาจารย์เจ อาจารย์เอาอาจารย์หน่อยอ่ะ
พระเอกครับพระเอก
โอ้ยพระเอกคือมาศาสตร์เห็นว่าพระเอกเออสวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้นะคะ วงโอละนอนะคะ มาเยี่ยมที่สวนอันนี้คือมาเยี่ยมกันเฉยๆนะ นี่คือมาเยี่ยมใช่ไหมไม่ได้มาเล่นดนตรีนะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
มาเยี่ยมคือยังไง
ฮะ
มาเยี่ยมคืออะไรยังไง
มาเยี่ยมมาเที่ยว
มาเที่ยว
เอ่อมาวอร์มก่อนมาวอร์มเขาจะมีนี่นะ
วอร์มอะไร
เขาจะมีมนลัก อะไรนะ
บ้านนา
มนรักบ้านนา อี พี แปด นะฮะ
จะมีแล้วเหรอวันไหน
วันวันที่เท่าไหร่ก่อน
ฟังวันที่เท่าไหร่
เอ่อวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อ่าสิบหกพฤศจิกายนนะวันนี้เรามาวอร์มก่อน
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว
อาจารย์ปิดเทอมเหรอช่วงนั้น
อ่า
ครับช่วงนั้นช่วงนั้นหยุดพอดีครับ
หยุดปิดเทอมพอดีเลยนะคะก็จะมีเวลามาสนุกสนานกัน
ครับ เออ แล้วจริงๆเขามาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่มาเล่นที่ไหนนะอาจารย์
อ่าโรงเหล้าแสงจันทร์ครับรามอินทรา
โอ้โหเดี๋ยวนี้เข้าเมืองแล้วค่ะโอละนอค่ะ
เออเข้าเมืองเข้าเมืองโอละนอไม่ธรรมดาแล้วนะแต่ว่าอย่าลืมติดตามนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนเรามีนัดกันนะเป็นลอยกระทงลอยกระทงที่บ้านสวนนะครับ
ค่ะ อืมตรงกับวันเสาร์ใช่ไหม
ก็ อ่าเตรียมไว้ว่าเอ่อก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ อี พี แปดนะฮะ
อืม
มนรักบ้านนา อี พี แปดนะครับ
ค่ะอ่าเฮียคะเฮียคะค่ะเฮียคะ
ครับผม โอ้เนี่ยสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าสรุปอ่าเมื่อมาแล้วก็เอาแหไป
<laughs>
ไปตึกแหโลดบัตรที่หนึ่ง
โอ้ยกว่าจะได้กินข้าวก็หลายชั่วโมงนะอาจารย์
เหรอ เอาแล้ว
จะให้หาปลากินเองเลยเหรอ
เฮียมา
ก็ลองท้องมานิดหน่อยแล้วครับ
เออ อ๋อ
ทำไมมาบ้านตามัน
ซื้อที่เซเว่นครับ
เหรอมาบ้านตามันดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรกินใช่ไหม ห่วยคือมาวาจังสั้น
<laughs>
อ่ะอ่ะ อืม
อุ้ยเดือดพุ่งๆนะคะอันนี้คือแกงขี้เหล็กเอาน้ำปลาร้าขึ้นเหลือหน่อยแถวบ้าน
นอนนี่ป่ะนี่ฟาง
<laughs> หมด
อืม
ฮะ
ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ
ฮะ
หอมห่วยๆแล้วบาทนี้เรียบร้อยที่เหลือก็ใส่ผักแมงลักกับต้นหอม
มาถึงนี่เที่ยงคืนเลยนะ
จ้า
ก็แปลว่าเป็นอันเรียบร้อยนะคะเนา
เพราะว่า
เป็นอันเรียบร้อย
ะ
กรุงเทพเราไปกลับไปที่สวนกลับไปที่ทุ่งนา
เรือพายพ่วงด้วยหัวใจ ชีวิตบ่มีเหลือใครอยากมีแห่งใจให้พอสู้งาน อยู่เพียงลำพังแต่ยังมีหวังสู้เพื่อลูกยา
วิ่ง
คนหาที่เคยอยู่มาก็มาทิ้งป่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจ
ทำไมหล่อจังเลยอะครับโอ้ยนี่ลูกใครหลานใครละพ่อ
เป็นโสดมา
แล้วขับคันนู้นไม่ได้เหรอ
โอ้ยหล่อมากเลยลูกเสื้อเสื้อหล่อมากเลย
โดนจนมาพอเจ้าอ้ายถึงโดนใจถึงห่างแล้วก็ห่างมีไฟแต่ในหัวใจอ้ายยังมีแหง พอห่างโลโล มันก็บอกโก้คือเบาทำน้อยแต่ใจที่หาที่คอยก็บ่น้อยก็ของเราของเราที่เอาไปอ่ะพี่รัก
โอเค
หืม หนึบไหม มันยังไม่สุกมันต้องตกกระ ผิวต้องตกกะลูกเลือกเลือก เลือกลูกที่ตกกะเอออย่างนั้นนะคะอาจารย์ถ้าไม่งั้นมันจะเปรี้ยวมันจะฝาด มันกระแทกมาโอ้ดำหมดเลยเนาะ
มันต้องหาที่
หั่นหั่นเลย
กินได้เลยนะฮะกล้วยอาจารย์
เด็ดอร่อยอาจารย์เด็ดเลย
ฮะ
เอามีดซอสหรือเด็ดก็ได้แล้วแต่เอาลูกที่มันตกกะก่อน
มันจะหลุดแล้ว
วิธีกินกล้วยไข่คือต้องตกกะนะฮะ
เอากล้วยมาให้ลูกหน่วยนึง
เอาลูกมาเอาลูกมาให้กล้วยหน่วยหนึ่งเอากล้วยมาให้ลูกเอาลูกมาให้กล้วย
ครับไม่ใช่ลิงนะแต่
อร่อยนะ
กล้วย
กล้วยไข่อร่อยจริง
ลองชิมดูเพราะว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่ากำแพงเพชรนี่เขาขึ้นชื่อมากแล้วต้องกินกับกระยาศาสตร์นะคะเปิดเลยจ้ากระยาศาสตร์จ้
กายศาสตร์ก็อร่อยนะอาจารย์
นั่งหลังเลยครับ
มีแต่ของอร่อยแล้วนี่
กายศาสตร์กายศาสตร์อร่อยมากอ้าวเดี๋ยว
อุ้ย สองหนุ่มทำอะไรจ้าสองหนุ่ม
เอ่ออาจารย์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งหนุ่มค่ะกับหนึ่ง
อ้าว คือมาบอกเป็นตา
อ่ะสองหนุ่มก็ได้อ่ะ
ก็อาจารย์เจเขาจะโชว์ฝีมือการ เป่าส้มตำนะฮะ
ไม่ใช่อันนั้นแซก
เอาตำแตงปกติเขาเป็นมือแซกไงเขาจะต้องเป่า แต่วันนี้เขาจะตำครับไม่เป่าครับ เขาจะตำแตง ใส่ ปลาร้าปลากระดีจากร้านแม่ทองนาค
โอ้โห
แล้วก็น้ำปลาร้าแม่ทองนาคด้วย รอชิม
ใส่พริกลงไปครับ
ถ่ายอาจารย์ถ่ายยากนะเพราะว่าอาจารย์ตัวสูง <laughs> ตัวยาวมาก
โอ้คือตำแห้งตำดุตำดันแถวว่า
ตำเป็นดา
เรียกว่าตำแห้งตำดุตำดัน
ดุดันครับ
ตำบ่อยเลยฮะ เดี๋ยวดูปลาร้าตอนแม่ทองนาคหน่อยนะฮะ อันนี้คือปลาร้าตอน ปลาร้าเป็นตัวนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นปลากระดี ปลากระดีแท้ๆนะครับนี่ฮะ หอมหอมนะครับ เอาไว้สำหรับ ตำส้มตำนี่เข้ากันครับพี่น้องอ่า เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับผม
นี่
ส่งมอบเรียบร้อย
ใส่ลงไปครับ
หอมมากเลยอ่ะ
ปลาแดกตอนครับ
นี่ปลาแดกตอน
เป็นปลากระดีใช่ไหมคะ
ปลากระดีดูหนุ่มเขาตำตำแตงนะครับ เคยเห็นป่ะครับ โอ้อาจารย์ถ้าไม่เป่าแซกเนี่ยไปตำส้มตำขายได้นะ โอ้สาวๆคงจะเต็มร้านเลยนะ เออ
เราขาดมะนาวครับมะนาว
มะนาว ไม่ต้องห่วงครับมะนาวมีอยู่ทั่วสวนครับต้นมะนาวอยู่นู่นครับอาจารย์
มะนาวน้ำเยอะมากเลยครับ
ครับผมน้ำฝนนะครับ ดูนะฮะว่าอาจารย์สอนเก็บมะนาวเป็นไหม จะได้มะนาวแบบไหนมาฮะ
จะได้ สงสัยสิได้ลูกอ่อนมาหรือมั้งเนี่ย
เออ เอาพ่อใหญ่ที่ไปสาย ฮะ เอาพ่อนางอยู่กับลูกหลานบ่
มาแล้วมาแล้ว โอ้น้ำเยอะน้ำเยอะน้ำเยอะ
มาแล้วครับมะนาว
อืม
น้ำเยอะเปียกหมดเลยครับ
ใช้ได้ใช้ได้
สดๆจากต้นเลยครับ
มะนาวมาวิ่งวิ่งอยู่ในสวนเนี่ยครับ เขาอย่างนี้เลย เขาไม่บีบครับ ป๊าบเข้าไป เออนั่น
นี่ครับ
เออห่วยบ่แม่นตำแบบขี้ข้านบ่
บ่ครับ
นะ เป็นสูตรเขา
บีบเปียงเดียวครับ
เขาตำน้ำก่อนด้วยนะเขาตำน้ำน้ำยำก่อนนะเขายังไม่ใส่เส้น โอ้นี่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 หุยน่ากินนะอาจารย์
นี่ครับ
เออ ว้าวแค่กินก็ชนะเลิศแล้วหอม อ๋อแล้วเขาก็มาสับแตงทีหลัง พ่อใหญ่แหวง มาเบิงหลานตำแตงเด้อมากินแตงตำแตงเด้อ เป็นไงอาอาเจตำส้มตำผ่านไหมลูก ผ่านไหม ผ่านไหม ดูแล้วน่าจะผ่านเนาะน่าจะอร่อยไหมกินเปล่า <laughs> เอ่อถ้าผ่านจะได้ตำโคกสองถ้าไม่ผ่านจะได้กลับบ้านไปเลย เออ
อืมดูจากสีสันแล้วน่าไปทำก่อสร้างมากเลยน่าไปทำก่อสร้างมากเลยครับ
หน้าประจำก่อสร้างทำไมครับทำไมครับฮะ
มันไม่น่าอร่อยครับ
มันไม่น่าอร่อยโอ้ตาย
ถ้าอร่อยก็จะอร่อยเพราะปลาร้าครับผมว่า
เหรอเออเออเออ
อืมอร่อยครับอร่อย
อร่อยอยู่นะ
ครับเกินคาดครับ
เกินคาด
ผ่านบ่ครับผ่านบ่
ผ่านครับ
เออผ่าน
ผ่านผ่านผ่านใสครับ
เจ็ดจุดห้าครับเจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้าคะแนนเท่าไหร่ฮะ
เต็มเต็มยี่สิบครับ
<laughs>
พาไอไปขุดสางทางนาและกลาวานปลูกพืชพันธุ์ให้มันเต็มทองกวงทองกวงไอ้ทองกวงทองกวงในสางอังแต่ปลามีหมูหมากาไก่กะเลียงหมูหมากาไก่กะเลียงเถียงนาเลี้ยงหอดอึงขยายพันธุ์มดแดงมดสมของแสบแถบนับไข่ขาย
มีปลาร้าเป็นต่อนนะฮะหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับฮะ
ผมพร้อมเสิร์ฟเลย
เห็นไหมฮะเห็นตัวปลาร้าเป็นตอนๆมาเลยทีเดียวนี่ครับมีแบบนี้เลยครับ ใส่กระปุกอย่างนี้เลยครับปลาร้าปลากระดีครับ ก็คือเป็นตอนนั่นแหละนะฮะปลาร้าปลากระดี อ่าตรงกลางเลยอ่าอ่าลองลองดูนะฮะว่าผ่านไหมครับให้กำลังใจมือตำด้วยนะฮะ แล้วก็ให้กำลังใจมือเก็บมะนาวด้วยนะครับ ไหนดูเสีย อืมอร่อยครับ โอเค
เป็นไงแม่ครัว
อร่อยพอดีกลมกล่อม
แม่ครัวว่าไง
อืม
อร่อยใช่ไหม
กลมกล่อมกลมกล่อม
พ่อพ่อสิออกเงื่อนได้ละไป ได้แล้ว
เออ
พอพอได้ไปเป็นอ่าเอาไปเป็นลูกเป็นเอ่อ
ได้แล้ว ก็กลมกล่อมดีนะอร่อยดีนะ
ไปเป็นเคยไหม
หอมปลาร้า หอมปลาร้า
หอม
เอออร่อย
อันนี้อาจารย์ไม่ได้ชิมเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ชิมเลยครับ
คือชัวร์อยู่แล้ว
ว่าตำแบบไม่ชิมเลยเหรอ
อร่อยอร่อย
ยังไม่ได้ชิมเลย
มาตรฐานแท้ อันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานแท้นะฮะ
อร่อยเวอร์
ว้าวแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นอุ้ย เอ้าตอนแรกเรานึกว่าหมูจะเยอะก็โอเคนะเนี่ยกำลังพอเหมาะพอควรนะ น่ากินนะ
โมเมนต์ผู้อื่นตักไปบ้าง
ฮะ โอ้น่ากินนะเนี่ย อือหือราดอย่างนี้เลยครับ
ไม่ใช่คนอื่นก็ตักกินไปหมดแล้วเหรอหมูสามชั้นน่ะ
นี่ เหรอ โอ้ดีแล้วผมจะกินขี้เหล็ก จะกินขี้เหล็กแล้วก็ ต้องมีพริก เผ็ดๆอาจารย์ทานหรือยัง แกงขี้เหล็กนะ นี่ อืม ผมกำลังพอดี ผมพอดีเลยเพิ่มความเผ็ด จากพริกขี้หนูสดๆหน่อย
เขาเขาใส่ลูกโดดลงไปด้วยอยู่
เนี่ย
มันมีมันมีมันมีไฟไฟด้วย
อือ
ก็ก็ไม่ ก็ ไม่ไม่ให้
โอ้อร่อย มื้ออร่อยอีกมื้อหนึ่งนะครับ ขี้เหล็กจากสวนเพิ่งไปเดินเก็บมา แกงขี้เหล็กสูตรนี้ ต้องใส่น้ำปลาร้า ต้องใส่น้ำปลาร้า จากร้านแม่ทองนาค
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีดี KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลาย